สวัสดี
<laughs> สองถุงค่าส่งเท่าไหร่ร้อยเอ็ด
อ่าไม่มีเลยเพราะว่า
<laughs> ถ้าไปส่งจริงๆก็ไม่ไหว
มันยุ่งยาก
อ่า
มาซื้อที่ ตลาดรถไฟดีกว่าค่าส่งมันแพง
ใช่
ขับรถมาแป๊บเดียวไม่ถึงพันนะน้ำมัน ร้อยเอ็ดสารคาม
ร้อยเอ็ด
ขอนแก่น
สองร้อยโล
บุรีรัมย์หรือเปล่าไม่รู้
ร้อยกว่าโล
ฝนตกพ่อค้าก็ยังสู้ค่ะ พ่อค้าไม่ขายต้องสู้เด้อค่ะฝนตกมันจะเงียบเนี่ยจังหน่อย <laughs> กันบ่สู้ก็ว่าเป็นยังพี่น้องนะครับ คอยยืนทาลูกค้าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงบ่มีคนก็มีเด้นะครับนี่แหละนะครับห้ามอะไรห้ามได้ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้องสู้นะคะ หาเช้ากินค่ำ
เมื่อวานก้องศรัณย์เอ่ออะไรนะพยากรณ์ไว้แม่นเป๊ะ
อ๋อใช่ใช่ไม่ดู
<laughs> แม่นเลย
ติดตามข่าวนะครับ ไม่ใช่หมอปลายนะ
<laughs>
<laughs> แล้วพูดตรงทุกอย่างเลยนะหมอปลายแต่ผิดตรงที่ว่ามันตรงไปแล้วทีเนี้ย
อ่า
เรื่องภัยสงครามเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
เรื่องตายๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะ ฮะใส่อะไรนะ โอ้อยากใส่ขนมจีนเยอะๆโอเคได้หลายคนบอกว่าพ่อค้าเติมแค่มะละกอใช่ไหมนี่ขนมจีนพ่อค้าก็เติมครับ
ขับปุ้นขับปุ้น
ลูกค้าขอไง request ไง <laughs> ไม่บวกตังค์เพิ่มด้วยนะพ่อค้าใจดีค่ะ ปากไม่ดีเฉยๆแต่ใน TikTok ต้องดีนะคะเดี๋ยวโดนแบน <laughs> อ่าคุณด้านะนะครับคุณดา ขอว่าเข้มเด้อใส่ข้าวปุ้นจริงๆอยากหยอดปลาร้ามาก เพราะว่าใส่ข้าวปุ้นไปแล้วมันจะเนี่ยเห็นไหมด้วยความที่ ถ้าเยอะเกินไปมากเกินไปก็ไม่ได้ แต่คุณดาไม่กินเค็มไงก็เลยไม่หยอดปลาร้าถึงได้บอกไงเติมตลอดเติมตลอดนะครับ เอ๊ะ แล้วก็ ของคุณเมย์ไม่ใส่พริกเลยนะครับ พอใส่กับใส่พริกด้วยนะเมื่อกี้นะครับด้วยความที่เคยชิน ตำพริกก่อนแล้วใส่ชูรสก่อน ว่าสิใส่พริกให้เด้คุณเมย์ หกสิบบาทเด้อของเจ้าเด้อ ถ้าไม่ใส่พริกเลยมันจะมีความ นัวโดดนะครับตัดน้ำตาลลงนิดนึงแล้วก็ ปลาร้า ปึ๊บ อุ๊ยอากาศร้อนเหงื่ออย่าตกนะ ร้อนนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อน ถ้าอะไรเงี้ยก่อน เจ้าเคยมาซื้ออยู่แม่นบ่ เออนั่นแหละมาเพิ่น <laughs> มื้อนี้มากับผู้ใดแน่ สามีเนาะ ใช่ จะพูดว่าผัวไม่ได้นะ TikTok ไม่ชอบ ต้องสามีถูกต้องค่ะ
อืม
<laughs> อึดอัดมากเลยใน TikTok โอเค
หมดแล้ว
อ่ายังไงสามีภรรยานะนะครับ ต้องพูดเพราะๆนะลูกค้านะ
อืม
<laughs> ช่วยกันเดี๋ยว TikTok มันจะแบนนะ พริกติดครกนะพ่อค้าคิดว่ามันจะไม่ นัวโดดแล้วเพราะว่า เติมน้ำตาล ขันมันนัวโดดกะนันเดอร์นะครับ บอกว่าค่ะเด้อนางลำดูถั่วหรือยัง ดูแล้วค่ะ พูดเพราะๆ TikTok เขาชอบคุณเพราะ พูดพอเลย <laughs> ดูแล้วว่าฉัน
อืม
TikTok เขาชอบมีหางเสียงด้วยนะคะ นางรำนะ ต้องพูดเพราะๆเป็นแม่ค้าค่ะ เอาถือดีๆเด้อมือพอขาดขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเติมอีก
อันมันนัวก็มาเติมบักนาวเด้อมันมาใส่พริกโอเค
เติมอีกนะคะ
เนี่ยเหตุ เหตุผลตรงที่ว่าเนี่ย
มาละเด้อ
คุณน้อย